ทำไมแกต้องจับฉันมาขังคุกไว้ด้วยเนี่ยไอเด็กนรก
ก็ฉันอยากหาเพื่อนเล่นนี่นะ ไม่มีใครอยากเล่นกับฉันเลย
แล้วทำไมแกไม่ไปเล่นกับญาติพี่น้องแกล่ะ ฉันไม่อยากเล่นกับแกนี่
ถ้าไม่อยากเล่นพี่ก็ต้องตาย
ไม่บ้าบอจริงๆ อยู่ดีๆก็ต้องมาเป็นนักโทษไอเด็กนรกนี่อีกแล้วอ่ะ อุตส่าห์หนีแล้วก็หลุดพ้นออกมาได้รอบนึงแล้ว ครั้งนี้มันมาแนวใหม่ มันจับเราขังคุกไว้เลยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมันจับเรามาไว้คนเดียวด้วยอ่ะรอบเนี้ย หาทางออกก่อนดีกว่า โอ้ยชีวิตของเราทำไมมันถึงยุ่งยากขนาดนี้นะเนี่ย ต้องมาติดคุกกับไอเด็กผีนี่อีก ฮึบ เอาล่ะ เปิดออกมา เขาบอกว่าฉันจะต้องต่อยฮึบตีแน่ ฮึบ เฮ้ย ไหนดูซิ อุ๊ยเปียฮามุยังอยู่ตรงนั้น แต่รู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันจะไม่ได้ทำอะไรเรามั้ง อ๋อ มันอยู่ข้างนอกนี่นะ
พี่มาเล่นกับผมเถอะนะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่เล่นกับแกหรอก แกไปหาคนอื่นเล่นแทนไป ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เราอ่ะ โอ้ยอยากออกไปจากที่นี่จัง อึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย เอาล่ะ เราได้ไขควงมาแล้ว เราทุบไปเลย ไปไปไป โอ้ ปกติมาติดคุกก็จะติดกับเพื่อน โอ้โห ดูดิ
พี่ออกมาจากคุกนะ ผมสร้างคุกดีๆไว้ให้พี่อยู่ตลอดเลย
ฮะ สร้างคุกดีๆไว้ให้เราอยู่เนี่ยนะ ไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่อยู่หรอกนะ
พี่จะไปไหนฮะ
ไม่บอก ไปแล้ว
กลับมาหาผมเดี๋ยวนี้
ไม่กลับ
พี่กลับมา
ไม่ ไปแล้วครับ อะไรเนี่ย ทำไมเสียงมันดู เหมือนคนแก่เลยอะท่อมันเปิดอยู่แล้วไหมนะ โอ้ยไม่รู้เหมือนกันแฮะ ลืมไปเลยอะไปแล้ว คือมุดท่อออกมาเจอห้องอะไรเนี่ย ห้องน้ำเหรออุ๊ยแล้วเป็นห้องน้ำชายซะด้วย ต้องรีบไปแล้ว เพราะว่าผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำชายนานคงไม่ได้อะ อันนี้อะไรอะเหมือนไมน์คราฟเลยแฮะ แล้วก็มีแมวด้วย มันเป็นพวกขี้ไม่ลาดจริงๆนะเนี่ยดูดิ เหม็นหึ่งเลยอะต้องเอาอันนี้ก่อน pickaxe โอ้โห pickaxe เพชรด้วย ขุดเลยดีกว่า ไปไปไปวู้ ออกได้แน่ฮึบแล้วรอบนี้อยู่คนเดียวซะด้วยนะ โอ้โห ไอ้ฮามูดแกปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่อยากอยู่กับแกหรอก ฉันต้องมีชีวิตของฉันน่ะ โอ้โห มันอยู่ทุกที่ทุกเวลาเลยอะถ้าฮามูดมันมีตัวตนแบบอยู่เยอะขนาดนั้นทำไมมันไม่ เล่นกับร่างแย่ของมันเองล่ะเนี่ยทำไมมันจะต้องมาลำบากคนอื่นด้วยนะ ฮึบ เอาล่ะ โห ตอนนี้มันน่าจะเป็นถ้ำที่มันใช้อาศัยแน่ๆเลยอะมีรูปของมันเต็มเลย แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้เยอะแยะไปหมดเลยด้วย ฮึบเราต้องโดดข้ามมา เก็บเหรียญก่อน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่า เราก็ต้องเก็บไว้ โอ้โห อันนั้นคืออะไรนะน่ะไอ้ก้อนเขียวๆนั่นคือก้อนขี้มูกของแกเหรอ มันมาอีกแล้วโอ้ก้อนสารเคมีหรือว่าสารเคมีนี้มันจะทำให้ฮามูดมันกลายเป็นแบบนี้กันแน่นะ ช่วยฉันด้วยซ่อนตัวเร็วเข้านะโอเคเบคอนเกิร์ลฉันว่าฉันไปตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันมัวแต่ยืนคุยกับเธอทำไมเธอถึงมาติดอยู่ตรงนี้อ่ะก็เพราะว่ามันจับตัวฉันมาน่ะสิแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฉันสวยอ่ะ โอเค ฉันไม่เถียงร่างนี้เธอสวยดีนะไปละ จะถึงไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตกลงมานะไอ้ก้อนสารเคมีนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำไปละเด้อ วู้ ฉันจะปีนบันไดตรงนี้ออกไป ไอ้ฮามูดเนี่ยไม่น่าจะตามเรามาทัน พูดไม่ทันขาดคำเลยเมื่อกี้นี้เอง เฮ้ย
พี่สาวพี่มาเล่นกับผมเถอะผมอยากอยู่กับพี่จังเลย
ฉันไม่อยากอยู่กับแกนะสิไอ้ฮามูดเอ้ยดูมันเตรียมคุกมาจับขังคนอื่นไว้เยอะแยะไปหมดเลยอะห้องประตูนั้นน่าจะเป็นของฉันอีกอันนึงน่าจะเป็นของพี่กิตพี่ปางพี่แป้งพี่ไม้พี่โม่
ผมจะจับทุกคนมาอยู่กับผมให้หมด
นั่นเหมือนเป็นเด็กขาดความอบอุ่นนะเอาจริงปะเดี๋ยวรอให้มันเดินไปฝั่งนู้นก่อนละกันเราจะกด นี้ ฮึบปลดแล้ว
พี่กลับมาหาผมนะพี่สาว
ไม่เอา อย่ามายุ่งกับฉัน อันนี้น่าจะเป็น น้ำยาขี้มูกของมันที่มันเอาไว้ทำกับดักในการจับพวกเราได้แน่ เอาล่ะเราปีนหอคอยขึ้นไปดีกว่าข้างบนเนี่ยอีกไม่นานก็คงจะเป็นทางออกแล้วไม่แน่นะรอบนี้ฉันอาจจะเจอกับไอ้ฮามูดที่ทำตัวแปลกๆแล้วก็ขี่หุ่นยนต์ก็ได้ตรงไปข้างหน้าเร็วเข้ามาแล้วอันนี้ออกได้เลยนะเนี่ยอ๋อ แต่มันไม่ให้ออกแฮะไปทางนู้นเลยไปทางนู้นโอเคโอเคฉันรู้แล้วล่ะดูดิรูปมันเต็มเลยอะ Hamood Habibi เอาจริงๆนะฉันบางทีก็รู้สึกหลอนหูมันจริงๆเอาล่ะเราขึ้นไปข้างบนแล้วน่าจะได้เจอกับ cafeteria แน่ๆแล้วก็เจอกับทางแยกมหาโหดนั่นไงฉันว่าแล้ว ขวามือคือ cafeteria ที่มันเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้จริงด้วย โถ่เอ้ย โอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะต้องมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กินน้ำยาแห่งความเร็วฮึบ กินเลยละ แซ่บ วู้ เอาล่ะ เราจะได้ออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้เนี่ยแหละโอ้โหทางนี้มันคดเคี้ยวชะมัดเลยอะต้องเดินดีๆนะข้างล่างเป็นลาวาด้วยถ้าตกไปเนี่ยอันตรายแย่เลยฉันตายแน่ๆคงไม่ได้ออกจากที่นี่ว้ายเกือบไปแล้วไหมล่ะ ฮึบ โดดมา เอ้ยอีแกทำอะไรเนี่ยทุเรศจังเลยอะมาเร็วๆมาทางนี้เร็วเราเลิกเลยได้แล้วนะ ขอโทษได้ไหมล่ะก็ลมมันขึ้นน่ะมันกินน้ำอัดลมมามันก็อย่างเงี้ยแหละโอ้ยบ็อกซี่โคล่าสมัยนี้มันแรงจริงๆเลยอะ เอาล่ะปีนขึ้นมาข้างบน อันนี้น่าจะเป็นห้องเยี่ยมนี่มันจับตัวเรามาแล้วมันยังให้ญาติมาเยี่ยมเราได้อีกนะเนี่ย ใจดีเกินไปปะ โอ้บันไดสีเขียวนี่จะพาเราไปถึงทางออกได้เร็วที่สุดเพราะว่าฉันจำได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทางที่มันเป็นท่อระบายอากาศซึ่งเราสามารถปีนขึ้นไปได้นี่ไงเหรียญนำทางเลยดิ โอเคปีนขึ้นมาได้แล้วนึกว่าจะติดบันไดตายซะแล้วเรา ฮึบ เฮ้ย อันนี้ไม่ยากแฮะดูเหมือนว่าพัดลมเนี่ยมันจะปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราเดินได้ชิวๆเลยอะพัดลมปิดไปแล้วแต่มีควันออกมานิดหน่อยสงสัยพัดลมเสียฉันว่า เย้ ปีนขึ้นมาข้างบนเลย เอาล่ะ แกไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมฮามุด
ไม่ทำครับพี่ ผมเป็นฝ่ายเจรจาอยากให้พี่มาอยู่กับผม
ไม่อยู่อ่ะฉันไม่ใช่อยากจะอยู่กับฝ่ายเจรจาอย่างแกแล้วฉันก็ไม่คุยกับแกด้วย ยาฮู อึ๊บ ท่อนี้นี่ปีนยากชะมัดเลยแฮะ เอาล่ะตรงนี้ขึ้นมาได้อีกอันนึงเก็บเหรียญด้วยเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นคนแฮะมีคนหลงอยู่กับฉันในนี้เหมือนกันเหรอเธอโดนจับมาใช่ไหมใช่นะสิฉันกำลังออกไปจากที่นี่เธอตามฉันมาเร็วๆนะ โอเคเลย ฮึบ ฉันต้องไปปิดวาล์วก่อนเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมีวาล์วน้ำเปิดอยู่มันทำให้ท่อทำงานไอ้น้ำนั้นมันร้อนมากๆเลยถ้าฉันเดินไปเนี่ยมันจะต้องลวกตูดฉันตายแน่ๆเอาล่ะฮึบ เดินขึ้นมาบนนี้เพื่อที่ทำการปิดอีกก๊อกนึง วาล์วที่2ได้ปิดแล้วครบแล้วหรือยังนะหรือมันมีทั้งหมดกี่วาล์วกันแน่ฉันก็จำไม่ได้แล้วแฮะ เอาล่ะ อ๋อมีอีกวาล์วหนึ่งนี่ไง ยายเบคอนเกิร์ลเธอมาอยู่ตรงนี้ไม่ออกเหรอฉันมาช่วยเธอก่อนนะโอเคขอบคุณมาก เอาล่ะ เก็บเหรียญด้วยดีกว่าระหว่างทางหุย ผู้หญิงคนนั้นเขาไปแล้วแฮะ นู่นเขาเข้าท่อไปเรียบร้อยเอาล่ะเราลองตามเธอไปติดๆเอาไม่แน่นะเราอาจจะไปก่อนเธอก็ได้ โดดฮึบ รอด้วยรอฉันด้วยฉันกำลังตามเธอไปติดๆเลย มาแล้วเหรอมาแล้วสิว้าย ทุกคนกระโดดแล้วฮึบอ่ะ อย่าลืมกระโดดนะฉันกระโดดอยู่นี่เอา เธอเตือนฉันแต่เธอตายเนี่ยนะว้ายเกือบไปแล้วเกือบโดดผิดจังหวะแหม ว้าว
พี่เก่งจังพี่จะเก่งเกินไปแล้วนะ
ฉันเก่งสิเพราะฉันอยากออกไปจากที่นี่นะนี่ฉันไม่อยากอยู่กับแกแล้วอ่ะเพราะเสียงแกมันน่ารำคาญเกินไปอ่ะ ไม่รำคาญตัวเองมั้งเหรอร้องอยู่นั่นแหละ Hamood Habibi ฮามูด แล้วคือรอบนี้แบบนี้เนี่ยก็คือ Hamood Habibi มันเป็นแบบอะไรที่มันมันมากเลยนะดูโรงอาหารไอทางที่ฉันเรียกมาตอนแรกนี่นะตอนนั้นฉันไปทางนู้นตอนนี้มาเจอโรงอาหารแล้วก็มาเจอกับไอ Hamood Habibi ที่เป็นเชฟ
ถ้าผมเจอพี่แล้วก็ ถ้าพี่มาเล่นกับผม ผมจะจับพี่เป็นอาหารของผมเอง
อาหารเลยเหรอไอเด็กบ้านี่ จะจับจริงปะ
ผมเจอพี่แล้ว ทำเมนูอะไรดีนะ
ไม่เมนูบ้าอะไรของแกออกไป นี่แน่โดนปืนใหญ่ไปซะแกเลิกร้องเพลงได้ไหมแกพูดคำอื่นไม่เป็นเหรอฮามุด
ผมชอบเพลงนี้ผมจะจับพี่มาร้องเพลงกับผมด้วย
ร้องไปคนเดียวเดี๋ยวไอ้บ้าออกไป ตัวมันแตกไปแล้ว ฮะ เอาล่ะ เราคงไปต่อได้แน่ๆละ เอ้ยนี่ไงป้ายทางออกมันเป็นป้ายสีแดงๆเขียนไว้ว่ามันคือทางออกทางออกจริงปะเนี่ยไปละเจอแล้วก็เจอ ยาฮู เฮ้ย เอาล่ะเนี่ยแหละข้างบนเนี้ยแหละถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยอีกไม่ไกลแล้วนะที่ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่ได้อะข้างบนนี้ก็จะเป็นประตูอีกบานหนึ่งนั่นไงประตูทางออกจริงด้วย นี่ ขอดูข้างบนแป๊บสิ โอ้โหเลเซอร์บานเลยวู้ เข้ามุมเข้ามุมฉันจะต้องไม่โดนเลเซอร์ตัดผ่านไอ้โอ้โหแค่นิดเดียวเท่านั้นฉันจะต้องไม่โดนเลเซอร์ตัดผ่านร่างอย่างแน่นอน ขึ้นมา ฮึบ ฮึบ ล็อกหลบล็อกหลบนิดหน่อย ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้ว เอาล่ะ นี่นะที่พัดลมมันแรงอ่ะมันส่งฉันมาได้ถึงสักที เฮ้ยเธอตามฉันมาเร็วอ้าวมันจับผู้ชายด้วยเหรอฉันนึกว่ามันจับแต่ผู้หญิงซะอีก ผู้ชายก็จับนี่แกจับไม่เลือกเลยนะเนี่ยไอ้ฮามูด อ๋ออยากจะมีพี่สาวและอยากจะมีพี่ชายด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่เอาแผ่นเหล็กนี้มาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ในการปีนขึ้นไปฝั่งตรงข้ามอ่ะมาตรงนี้ เฮ้ยนายเถิบหน่อยดิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกันนี่ เออน่ะ ก็แบ่งปันคนอื่นเขาบ้างสินี่เออ อุ๊ยเดี๋ยวนะ ข้างหน้านี้ถ้าเธอรอดไปได้มันจะเป็นทางออกของเธอแล้วนะใช่เหรอ ฉันจะต้องรอดฉันบอกเลยฉันต้องรอด final boss ฮะทำไม Hamood Habibi final boss มันเป็น ตู้ลูกอมฉันนึกว่าจะเป็น Hamood Habibi ซะอีก
เจ้านายสั่งให้ฉันมาจัดการกับแกห้ามออกไปจากที่นี่
ฉันไม่สนหรอกฉันจะออกไปซะไอ้ลูกอมผี ว้าวมันเข้ามาเรื่อยๆฉันนึกว่ามันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะเนี่ย
กลับมานะให้ฉันจัดการแกซะดีๆเจ้านายฉันจะได้ไม่ผิดหวัง
มันกำลังล้างสมองแกอยู่ไอ้ลูกอมว้ายโอ้โห
เจ้านายผมขอโทษ
อยู่ดีๆมันก็โดนล้างสมองไปแล้วอ่ะเอาล่ะ เราไปดีกว่าทางข้างหน้านั่นน่าจะเป็นทางออกคงมีคนมารับเราแน่ๆแล้วเอ้ยแล้วคือรถคันนี้แปลกๆนะมีตำรวจเขาน่าจะเป็นตำรวจที่พาเราไปนั่นแหละปะ อ่ะไม่ได้พาเราไปด้วยเราขับเองไง เอ้ยฉันจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วนะจะกลับบ้านแล้วก็ไปนอนดูหนังให้สบายใจแล้วก็ลาขาดกันทีไอ้ Hamood Habibi แกนะแกอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะฉันเบื่อหน้าแกเต็มทนแล้วก็เบื่อเสียงเพลงของแกด้วยเอ้ยนี่แหละเอาเบคอนเบคอน girl ดีใจด้วยนะเธอออกมาได้แล้วเก่งมากแต่ว่าที่ให้ดีกว่านี้ก็คือไม่ต้องให้ฉันปีนต่อและฉันเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ลูกศรเนี่ยมันติดตัวฉันมาตั้งแต่ต้นยันจบทำไมนะช้าก่อน1 2ฮึบโอ้โห ทางมันห่างมาก เกือบไปแล้วไหมล่ะ ปีนขึ้นมาตรงท่อนี้อย่าตกนะไอ้ทางนั้นโดดยากเกิน เรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์จอดรอเราอยู่จริงด้วยลาก่อนนะ Hamood Habibi ขอให้แกได้พี่สาวพี่ชายของแกแบบสมใจนะหาเพื่อนจากคนอื่นที่มันไม่ใช่ฉันน่ะเจอกันไอ้น้องพี่คะไปส่งบ้านเลยได้เลยไอ้หนูดีใจด้วยนะที่ออกมาได้เดี๋ยวนี้คนหายไปเพราะมันจับตัวมาเยอะมากเลยโอ้โหจริงเหรอพี่น่ากลัวเนาะ เย้เย้จะทำได้ขอบคุณมากนะโอ้โหนี่คือเด็กที่เคยหายตัวไปแล้วก็โดนพาตัวกลับมาใช่ไหมเนี่ย ดีใจด้วยนะและในที่สุดเราก็ทำได้แล้วนะคะทุกคนครั้งนี้เนี่ยมาเล่นให้ดูกันแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะกับ Hamood Habibi เป็นมีมจากต่างประเทศนะคะถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแจงด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi.